ผมจะลบความสบประมาทที่ป้าทิมเปิดแล้วคนบอกว่าร้านผมไม่ดี
คุณน่ะเปิดมาคุณก็สกปรกแล้ว
โอ้ยมันลงน้ำมันทอดเชื้อโรคก็ตายหมดแล้ว
คิวเทว่าดำแล้วนะอันนี้แบบอันนี้ไม่ได้แค่ดำนะอันนี้แบบดำ
บอกตรงๆว่าทำไม่เป็นจริงๆ
เยอะไปค่ะ แต่ว่าอร่อยและแซ่บเลยนะแซ่บ
ยังไม่เหมือนแต่มาดี ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับพวกเราทิมมี่ไทม์ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ แต่งตัวแบบนี้มาพร้อมรถเข็นเท่ๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะทุกคนเรามากับรายการครัวป้าทิมอีกแล้ว แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ไม่เข้าใจ มาทำไม คุณมาทำอะไร ทุกคนดูเขามาเปิดร้านแข่งกับผมเฉยเลย อยู่ดีๆผมบอกว่าผมจะถ่ายครัวป้าทิมวันนี้อยู่ดีๆ
ฟังผมตั้งแต่คุณปล่อยไป2 EP นะฮะคุณมาเบรมร้านผมบอกว่าไงครับร้านลุงเอกไม่อร่อยสกปรกเอยอะไรเอ่ย
อุ้ยมีแต่คนกินพูดคนขายไม่เคยพูด
เราลองตัดสินก่อนไหมใช่ไหมประชาชน
ไปในใจเป็นหมื่นล้านคำ
อ้าวไม่ตอบ
จริง
เห็นป่ะ
สกปรกจริง
คุณมาเบรมร้านผมโดยคุณไม่ให้ผมมาแข่งขันเขาก่อนไง
หน้าคุณยังไม่สะอาดเลยตอนเนี้ยคุณจะไปทำอาหารให้มันสะอาดได้ไงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะวันนี้เขาอาบน้ำยังดูก่อน
น้ำยังไม่ได้อาบเลย
เอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิอย่าไปพูดอย่างนั้นสินั่นเห็นไหมเดือดร้อนอีกแล้ว
ไม่เบรมผมอีกแล้วว่าไม่อาบน้ำ
ดู ถ้าเบตาดีนยังอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมให้ดมกลิ่นตัวผมก่อน
คุณ ผมอ้วกจริงนะคุณโอ้โห
เป็นไงบอกเพื่อนอาบน้ำเปล่า บอกสิอาบไหม
ฮะ
เหม็นจริงปะเนี่ย
คุณน่ะเปิดมาคุณก็สกปรกแล้ว
ไม่ใช่คนเรามันไม่อาบน้ำอ่ะมันเกี่ยวกับอาหารปะอาหารเราสะอาด
ไม่ใช่ถ้าเราสะอาดแล้วเราจะไม่อาบน้ำไอ้พวกอาบน้ำคือคนสกปรก
อ๋อถ้าอย่างนั้นคุณก็อยากกิน
ไม่กินได้ไหมอ่ะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ผมรู้ตัวแล้วครับว่าร้านผมอ่ะมันอาจจะสกปรกเกินไปซึ่งผมก็ปรับปรุงแล้วแล้วผมเชื่อว่าผมจะลบความสบประมาทที่ป้าที่เปิดแล้วคนบอกว่าร้านผมไม่ดีผมจะเปิดแข่งกับเขาครับมาดูกันว่าร้านผมจริงๆสู้เขาได้
เปิดมากี่ EP แล้วเพิ่งรู้ตัว
วันนี้คุณเข้าเมนูผมดีกว่าเห็นทีมงานเราเนี่ยอยากกินไก่ดำคิวเทซึ่งตอนนี้มันอยู่ไกลจากบ้านเราผมเลยสงสารน้องๆที่ยังไม่ได้กินไก่ดำผมเลยจะวัดประชาไอ้วัดประชาไอ้วัดประชาไอ้วัดกันเลยว่า
อะไรอะ
วัดประชาผี ผมจะวัดเลยว่าผมจะมาทำไก่ดำให้น้องกินคุณกล้าแข่งกับป้าทิม
คุณน่ะกล้าแข่งหรือเปล่า
กล้าผมทำการบ้านมาดี
จะบอกว่าไก่ดำคิวเทเป็นไก่ดำสูตรที่มันไม่มีสูตรทุกคนเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้าน ซึ่งเรารู้แต่ว่ามันมีไก่ทอดแล้วมันก็เป็นสีดำๆแต่เราไม่รู้ว่ามันทำมายังไงนะทุกคนแล้วทำเป็นเหรอ
เปิดเตายังไม่เป็นเลย
เป็นไง
เริ่มทำเลยดีกว่ามาครับ
คนพูดเยอะมันช้า
คุณเอาไฟแรงเท่าไหร่
นี่280ฟาเรนไฮต์
โอ้โห
ผมจะบอกว่าไก่ของคิวเทเนี่ยไม่ยากเรามองเป็นนักเก็ตเนี่ยเหมือนกันแค่หาซอสดำจบ
แค่เริ่มก็ไม่สะอาดแล้วทุกคน
เฮ้ยคนก็ขี้โกงเดี๋ยวนั้นเขาปรุงรสมาแล้ว
ไม่ปรุงชิมเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่สุก
เฮ้ยมันจุ ยมันยังไม่ทอดเลยคุณ
มันไม่สุกครับทุกคนยังไม่สุกครับ
ไหนเขาบอกสะอาดวะ
ไหนบอกสะอาด
ผมจะไม่ทำให้คุณกินไงเดี๋ยวรอแป๊บนึงดิ
เดี๋ยวเรามาเลือกวัตถุดิบกันดีกว่าทุกคนก่อนอื่นเพื่อความสะอาดที่แท้จริงนะทุกคน
ผมบอกแล้วครับทุกคนไก่ดำเนี่ยง่ายๆครับเราจะเหมือนของร้านคิวทีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับเพราะไก่คิวทีเนี่ยเขาคิดค้นมาเป็นปีแต่เราทำง่ายๆเป็นนักเก็ตทุบอะไรดำๆ อะไรอะอะไรไต่ อะไรไต่กู
โอ้ยอย่าตกใจตอนถือได้ไหม
มันไม่มีอะไรตาย
เดี๋ยวคุณรู้จักนั่นหรือเปล่านะคุณรู้จักหรือเปล่า
น่ะเขาใส่ถุงมือน่ะ
เขาใส่ถุงมือ
ผมล้างมาแล้ว
ไม่ให้ใส่ด้วยล้างมาแล้วอ่ะเมื่อกี้คุณก็ตดไปดอกหนึ่งนะผมได้ยิน
โอ้ยมันลงน้ำมันทอดเชื้อโรคก็ตายหมดแล้ว
ถ้าคิดอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละ
ทุกคนมันต้องเลือกเป็นเนื้อไก่ดิไก่นักเก็ตมันขี้โกงนะคะและอีกอย่างเนื้อมันไม่ใช่ไก่จริงๆทุกคนไก่นักเก็ตคือไก่บดนะทุกคนเนี่ยเราเลือกนี่ก่อนแล้วก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องล้างก่อนดีกว่าทุกคนเพื่อความสะอาดเดี๋ยวเรามาถึงเราเลาะหนังออกก่อนดีกว่าแล้วก็เลือกเป็นสะโพกไก่มานะทุกคนเพราะคิดว่าไก่ที่เอามาทอดอะถ้าเป็นสะโพกน่าจะไม่แห้งมากนะคะ
พูดเยอะตัดออกคลิปมัน15 นาทีพูดเลยนักหนา
ถามหน่อยว่าทำไมไม่เลือกใช้แบบส่วนที่เป็นอะไรนะอันนั้นส่วนอะไรสะโพกทำไมถึงเลือกใช้นักเก็ต
เพราะว่าจริงๆนะครับผมพูดตรงๆก็ได้ผมมีสูตรของผมอร่อยเหมือนกว่าคิวเทโอไปเดี๋ยวผมเปิดสเปซซู2รอดูแถวๆรามอินทราเนี่ย
ไม่คุณโจทย์ของเราคือทำไก่ดำคิวเทนะ
แป๊บนึงอันนี้กินทั้งหมู่บ้าน <laughs> เยอะเกินลุงเอก
แหมมั่นใจมากว่าลูกค้าจะเยอะ
ใช่ถูกต้องให้กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวติดใจทำเพิ่มมีกระมังไหมยืมหน่อย
ไม่เพียวอันนี้
โอ้มีแล้วเนี่ยมา
อะไรนี่คืออะไร
ยืมหน่อย ถือ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรู้
อุ้ยไม่ค่อยสะอาดเลยทุกคนร้านนี้จะไม่ค่อยสะอาดหน่อยนะร้านนี้ล้างก่อนค่ะนี่ล้อหนังเสร็จขอล้างก่อนจริงๆต้องล้างก่อนนะแต่ลืม
ไปไหนพี่ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหนอะเฮ้ยอุ้ยเขากลัวไม่สะอาดเขาไปล้างไม่มีน้ำ
ไม่นักเก็ตไม่ต้องล้างนักเก็ตไม่ต้องล้างนักเก็ตไม่ต้องล้าง
อันนี้เขาสะอาดแล้วเชื่อผมอันนี้เชื่อผมอันนี้สะอาดแล้วอันนี้สะอาดแล้ว
สะอาดแล้วสะอาดแล้ว
ใครบอกสกปรก
เลือดร้อนอะเราอะร้านลุงเอกมันเลือดร้อนจังวะทุกคน
คุณทำอาหารดิไม่ใช่รายการแซ่อาหาร
เจ๊อาหารอะไรผมก็ทำของผม
เอ้า แล้วใส่แว่นไปทำไมอ่ะ ชิมตาชิมมุกไม่ได้มุก ทำอะไรนี่ทำอะไร
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
คุณมันชุบแป้งมาอยู่แล้ว
คุณแป๊บนึงแป้งต้องละลายในน้ำเย็นนะครับ
เหรอ เหมือนกันเละ
น้ำเย็นผมก็เตรียมไว้ให้คุณน่ะ
ไหนนี่ โอ้ hell no
อันนี้เป็นนักเก็ตต้มนะทุกคน
ใครกินอ่ะไม่รู้ แป๊บนึงนะแป้งกับน้ำไม่สมดุลกันเลย
เดี๋ยวคุณทับทิมแล้วคุณมีแป้งเหลือเหรอ
เฮ้ย
คุณรีบหยิบเร็วขโมยมาก่อนพี่ก้อย
ว้าวว้าว โอเคโอเคแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้ไม่ต้องใช้เหมือนกันเหมือนกัน
ให้ผมอยู่อย่างสงบสุขได้ไหม
อุ้ยกันไกลยังเอากันไกลยังเอาอุ้ย
นี่ เป็นไงไก่เริ่มเหมือนชีโอป้ายังมีความหนาขึ้นเพราะว่าไก่ของกีเทเนี่ยแป้งเขาจะหนานุ่มกรอบผมจำได้
รสชาติเขาเป็นยังไงไก่ดำอ่ะเปรี้ยวหวานเค็มอะไรนำ
รสชาติของเขาก็จะแบบว่ามีความหวานหวานนึงของช็อกโกแลตพอชิมออกอยู่ว่าเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีความเค็มแบบกลมกล่อมกำลังดี
อุ้ยเขาเงียบอ่ะคุณทับทิมเขาเงียบเขาเงียบเขาตอบไม่ได้เขาตอบไม่ได้
นี้ลาตายกันหมดแล้ว
แป้งห่อหนึ่งอะใช้ไก่5 อันอะหมดแล้ว
นิ้วหมดแล้วนะไม่ได้ดีไก่
โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โห ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าทำแบบสะอาดวะ
มันสกปรกยังไง
อย่างนี้แหละ
มีฝั่งนี้ประนีประนอมประณีตมาก
ค่อยๆหั่นค่อยๆแต่เลาะกระดูกไม่ค่อยเป็นนะทุกคน
เดี๋ยวทอดไปทั้งกระดูกเลยค่ะทั้งแผงเลย
ใช่เก็บไว้ทอดแทะกินนะคะอร่อยเหมือนกัน
ไปยืมแป้งเขามาหน่อย
อะไรนะ
แป้งไม่พอ แป้งไม่พอ
ได้ จัดให้ย้ายร้านได้ป่ะอยากมาอยู่ร้านเนี้ยย้ายร้านไม่ได้เหรอฮะ
ไปทำอะไร
อยากไปดูร้านด้วยได้ป่ะ
ได้
แป๊บเดียว
อันนี้จับอะไรอ่ะอันนี้จับอะไรอ่ะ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 
มันเป็นสาย
โจรเขาใช้มาขโมยของมะเนี่ย
ผมมาดูเฉยผมอยากย้ายร้านมาอยู่นี่ด้วย
ไม่ได้
คุณแป๊บนึงนะเชฟคุณเก็บจากพื้นมาเมื่อกี้เห็นเลย คุณดูร้านนี้เขาดูเป็นจริงเป็นจัง ร้านเนี้ยดูเป็นจริงเป็นจัง
ไปทำอะไร
อยากไปดูร้านด้วยได้ป่ะ
พี่เห็นทันแล้วพี่หยิบทิ้งละ เพื่อความปลอดภัย
เรื่องจริงหรือไม่คุณเก็บจากพื้นมาเรื่องจริงหรือไม่ โอเคไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบผมก็ได้
ขอยืมแป้งหน่อยหรือเปล่า
ไม่มีหมดแล้ว
ไปเอาแป้งแคร์มาขอยืมแป้งหน่อยนิดนึง
ไม่ ผมต้องใช้ให้เสร็จก่อน
ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
โอ้เขาไม่ให้แป้งเลยอ่ะ
เขาเอาหม้อเราไปแล้ว
นี่ครับต่อไปเราได้คลุกกับแป้งเรียบร้อยไก่ของเราครับดูฮะเรื่องมันไก่คิวเทดูดี
ๆระหว่างที่คุณรอทอดคุณก็ทำซอสดำสิ
ผมมีคิดไว้แล้วไปเอามอเตอร์ไซค์ออกมาดิ
เริ่มกระบวนการผสมแป้ง เราขอลองแบบค่อยๆนะทุกคนคือแบบทำว่าเป็น
คุณทับทิมมันมีเขาแอบมองคุณน่ะ
มองทำไมหรอไม่เคยเห็นคนสวยทอดไก่เหรอ
เราตัวพี่แป้งไว้
คุณอย่าเอาแป้งผมไป
ว้า
พอแล้วพอแล้ว
เอาไปตอนไหนอ่ะ
กอดเอาไว้กอดเอาไว้
เฮ้ยเดี๋ยวนะโจ๊กปะ
เอาแล้วไปบี้ทำไม บ้าปะเนี่ย
พี่พิมดูดิ
เขาทำนักเก็ตคุณจะไปบี้ทำไม
ปั๊บอันนี้มึง acting ปะเนี่ยหน้ามึงหยีกูไง
สุดยอดจริง ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
เฮ้ยลูกทีมคุณบูลลี่ผม
เอ้าเขาหน้าเขาเป็นไปตามที่เห็นไง
ไก่ผมเด้งขึ้นไหนดู
ไม่ไปไหนเลยเหลวมาทำของง่ายให้มันยาก
ไก่ของยูเทจะมีรสชาติหวาน
เลยใส่
ถูกต้อง
มันจะดูดีไหมเนี่ย
อ้าวคนสวยๆทำต้องดูดีอยู่แล้วจ้า
อุ้ยชอบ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 
แก๊งสาวๆเขาดูแบบค่อยๆทำ
ไม่คุณดูฝั่งนี้ก่อนคุณต้องช่วยห้ามก่อนตอนเนี้ยเหมือนคนกำลังทำอันเนี้ยนิวเคลียร์แล้วคุณไม่ห้ามอ่ะ
มันจะมีคนตายหลายร้อยคนเลยนะพี่
ของดำเฉาก๊วย
ใครยืนที่ไหนก็กินที่นั่นแหละ อ้าวภาณุ
เดี๋ยวพวกคุณจะมาสบประมาทผมความอร่อย
ผงดำผงดำผงดำ
ไม่อันนี้คือผงอะไร
ผงชาโคเฉย
ๆมาดู
โอ้โห
เป็นไง
ไม่มีคำว่าไก่เหลือแล้วพี่เอาอะไรมาไก่ดูสภาพนั่นนะมีเนื้อไก่ไหมน่ะ
อะไรอีก ช็อกโกแลต
ผมจำได้ว่าไก่คิวเทมีความเป็นช็อกโกแลต
ยกมาให้ก็ได้โอ้โหทำไมรู้สึกจะอ้วกวะ
ตั้งไฟรอแป๊บเอาไฟแบบไฟกลางแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บนึงแล้วเราจะตั้งน้ำมันนะทุกคน เป็นไรอะโอ้โหกินดินเหรอฝั่งนั้นอะ
ตอนนี้ไม่ทันแล้วตอนเทไม่ห้ามเลย
ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ยังเหลือเนื้อให้เคี้ยวไหมนะ
นี่ครับทุกคนไก่แดงผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดความอร่อยเป็นยังไงมาดูกัน
ทำต่อช้อนปั้นเป็นก้อนๆ เฮ้ย
ผมบอกเลยถ้าไก่ผมเกิดก่อนไก่คิวเทมันเจ๊งช่วยกลับไปดิยืนอยู่เฉยๆไหม
ได้ปะ
เฮ้ยไม่ใช่ กลับไก่
ก็บอกให้กลับ
เฮ้ยฝั่งนึงเขาทอดแล้วนะ
ไก่คุณโจทย์อะไรอะสีอะไรเดี๋ยวป้ายสีให้ไหม
ไม่
ผมบอกเลยนะคิวเทป้าถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะถ้ามาสูตรไปทำคุณต้องมาซื้อลิขสิทธิ์ผมเองนะครับ
โอ้ยคุณไม่ต้องห่วงหรอก เขาไม่เอาไปหรอกเอาจริงไหมถ้าเอาสักก้อนหนึ่งไปวางตรงนี้ผมแยกไม่ออกเลยนะ ผมแยกไม่ออกเลยนะว่าอันไหนไก่อันไหนขี้อ่ะขี้อ่ะขี้อ่ะ
ไม่มีใครสนใจเราเลยพี่ทับทิม
ไม่เป็นไรเราทำของเราไปอุ้ยดูดี
ลองเอาหนังไก่ไปทอดก่อนไหม
อุ้ยแกอยากกินหนังไก่อะดิ
ชัดเลยทุกคนเหมือนมาก
ไก่
เหมือนมาก
เหมือนไก่แหละ
โห คนอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยเหมือนไหม ผมว่าเหมือนนะ
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนขี้อ่ะลักษณะท้องเสียมา3 วันแล้ว
ไม่ใช่เหมือนไอ้นี่ยางมาตอยแถวถนนนะ
ยางมาตอยทอด
ลองกินลองกินตาลองกิน
มันยังไม่สุกเลยคิวเทว่าดำแล้วนะอันนี้แบบอันนี้ไม่ได้แค่ดำนะอันนี้แบบดำ
มาเลยจ้ะ first ชิ้นคุณทับทิมใส่มาเลย โอเค
กูว่าแล้วรายการนี้คนดูน้อยเพราะอะไรมันทำใครจะดูนี่คนดูอย่างนี้
ดูมันทำใครจะกิน
อุ้ยทุกคนดูดิอุ้ยไก่คาราโอเกะ
คาราเกะ
กูขอก้อนหนึ่งเอาทิชชู่ไปวางดิกูขอจำลองสถานการณ์เอาทิชชู่ไปวางหน่อยขอลองหน่อย กูว่าใช่ พี่เอกว่าได้ไหมพี่
พวกมึงอ่ะเอาของกินไปเล่น
พี่ควรพามุหลานไปหาหมอนะถ้าขี้ดำเบอร์นี้จริง
ๆอุ้ยทุกคนดูดิ
เหมือนเด้เหมือนเด้
เราใช้แป้งถูกใช่ไหมวะ
สวยมาก
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ3 2 1
แล้วเราใช้แป้งถูก
เกิดอะไรขึ้น
เขาจะฆ่าผมเขาฆ่าผม ผมโดนไหม
ขอโทษจริงๆไก่มันหลุดจากตะกี้
เขาวางแผนฆาตกรรมร้านเราทุกคน
ฆาตกรรมหมู่
ฆาตกรรมหมู่เมื่อกี้
มาจ้าเรามาทอดไก่กันต่อนะทุกคน
หลังจากเกิดเหตุการณ์
อุกกาบาตตกนิดหน่อยเมื่อตะกี้ มันจะเกิดเหตุการณ์ข้างนอกไหมข้างในไม่สุกนะคะทุกคนเราต้องใช้ไฟเบาลงใช่
พอมีวิธีสังเกตไหมว่าไก่สุกไม่สุกพอจะมีเทคนิคไหม
มันสุกอยู่แล้วแต่ตอนนี้แป้ง
ถ้าไม่สุกมันจะสีดำๆหน่อยอะ
โอเค โอ้สบายใจแล้ว
ฮัลโหล ผมจะบอกคุณว่าวันนี้ผมทำรายการลุงเอกจำได้ไหมสมัยก่อนที่มึงเคยมาอยู่บ้านกูอะ
ยังไม่แจ้งรายการนั้น
อะไรนะ ผมจะบอกว่าผมทำไก่ดำขายแข่งกับคุณดูไก่ดำผม
คุณแกสูตรผมเหรอมันดิ้นเลยพี่
ดีที่มึงบอกเหมือนดิงที่มึงบอกเหมือนขี้หมา
พี่ทำให้มันดำขนาดนั้นมันไหม้อะพี่
มึงรอดูในคลิปผมบอกเลยถ้าคุณชอบคุณมาซื้อสูตรได้นะสูตรที่8ของคุณตรงเนี้ย เดี๋ยวรอดูในคลิปรอดูในคลิป
โอเคโอเคได้ครับ
เจอกัน
ครับพี่ รอดู
เฮ้ยมึงสั่งส่งไก่ไหมกูด้วยนะกูสั่งไปแล้วเดี๋ยวส่งไหมกูโอเค
ได้
ร้านป้าทีมนี่คือยังทอดอยู่ไม่แปลกเลยที่รายการเขาตกต่ำลงอ่ะต้องให้ลุงเอกมาช่วยนะตอนนี้
ละเมียนละไม
มาแล้วไก่ดำผมขอเรียกว่าไก่ดำอบหญ้าสมุนไพร
เดี๋ยวคุณไปอบยาตอนไหน
อ๋อผมไปล้างหญ้าเมื่อกี้ครับเวลากินไก่อย่าไปใช้ช้อนส้อมช้อนส้อม มันดูแบบมันดูไม่อร่อยพี่แนะนำว่าให้หยิบแล้วฉีกกินไหนชิมทีละคนเอากัดครึ่งนึงก่อนเป็นไงแล้วให้เขาดูเนื้อในนี่ชาโค ยันในไก่ไม่เป็นไง
ไม่สุกพี่แป้งไม่สุกแต่ไก่สุกแยกได้ด้วยในไก่ในแป้งอ่ะ
อร่อยเพื่อนกินนะ
เฮ้ยเหมือนเพี้ยวัวปะ
เป็นไง
มันกรอบ
รสชาติ
เห็นนะ
และกลิ่นหอมโอริโอ
เห็นนะ
พี่โก้ไป
กรอบ
คุณกินแต่แป้งคุณกินแต่แป้ง
เอาเฟิร์นมานี่มากิน
มา
บอกคนดูอ่ะพี่โก้บอกอร่อย
ทำไมเราตะลึงอย่างนั้นน่ะ
ไก่สเปซซูเวอร์ชั่น2กินเลยก๊อฟเฮ้ยพี่โก้หยิบชิ้นที่2อุ้ย
ยายา
อุ้ยเหมือนเลยเหมือนเลยมีสีขาวแซมด้วยเหมือนเลยมีหญ้าติด
ไม่คุณโก้อร่อยเหรอฮะ
มันไม่แย่มันกินได้
พวกมึงอะบูลลี่กู
มันกินได้จริง
ช่วงนี้เครียดอะไรป่ะพี่ คุณอยากจบชีวิตตัวเองตรงนี้เหรอหรือยังไง
ชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่รสชาติไม่เหมือนกัน อันนี้มีขมนิดนึงไม่รู้ขมจากไหน
feeling มันเหมือนเราไปแบบแทะยางมะตอยจากข้างถนน แบบไปดึงออกมานึกออกว่า
นี่
คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเตรียมตัวทำซอสค่ะทุกคน
แล้วคุณเอาไส้กรอกแดงมาทำอย่าง
คือทุกคนคือเรากำลังวิเคราะห์อยู่ว่าจากสิ่งที่เราเคยกินของร้านคิวเทนะสเปซซูนะทุกคนไก่ดำมันจะมีส่วนผสมอะไรบ้างรสชาติที่เราชิมไปในครั้งแรกอะก่อนจะปรับสูตรอะเราได้กลิ่นความไส้กรอกแดงเว้ยบอกไม่ถูกทุกคนมันมีกลิ่นอันเนี้ยก็เลยแบบลองเอามาใส่ดูนะคะ ว่าท้ายแล้วกลิ่นมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆมันจะมีอย่างคือช็อกโกแลตซึ่งตอนนี้ช็อกโกแลตผมน่าสงสารมากน่าสงสารมากอ่ะอันนี้เป็นวิธีการที่คิดค้นขึ้นมาเองนะคะใครอยากได้ original แบบอร่อยถูกใจไปสเปซซูค่ะสยามซอย10ท้ายซอยเลยนะคนอยู่ซ้ายมือนะคะทุกคนอันนั้นอร่อยชัวร์แต่อันเนี้ยอร่อยไม่ชัวร์เริ่มเลยดีกว่ามาทุกคนเดี๋ยวเราจุดไฟก่อนนะคะก่อนอื่นบอกตรงๆว่าทำไม่เป็นจริงๆตอนนี้เบคอนเริ่มหอมแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเพิ่มส่วนผสมต่อไปอันนี้คือเดาสุ่มทุกคนเป๊ปซี่ มันอุ้ยยา คุณน่ะ
กาลาเซโมกาลาเซโม
เฮ้ยทำไมมันไปกันใหญ่แล้วน่ะคุณทำอะไรอ่ะ
คือตอนนี้มันหวานมากด้วยเป๊ปซี่ของเรา
ตกแต่ง ตกแต่งไก่ดำ
เยอะไปค่ะแต่ว่าอร่อยแซ่บเลยนะแซ่บ
นี่เขาสะอาด
เฮ้ยมาดียังไม่เหมือนยังไม่เหมือนแต่มาดี
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ผมนึกว่าซีอิ๊วขาว
ไอ้เปิดร้านข้าวมันไก่
แบบนี้ไม่อร่อยแล้วอ่ะ เราเริ่มใหม่อีกครั้งนะทุกคนใส่ผิดไปนิดหน่อยสูตรเปลี่ยน
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
หยอด้วยความแบบฝานิดเดียวทุกคนด้วยความแบบหยอหยอหยอพรืบมาเลยมาช็อกโกแลตมาเลยดีกว่ามา ช็อกโกแลต ค่อยๆใส่ค่อยๆดูว่าสีมันมาขนาดไหน
โคเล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 
คือไม่เหลือน้ำ
เฮ้ยพี่ทีมเขาเป็นว่ะทุกคน
เอาใส่หม้อใหม่จ้า
เป็นไร
เป็นเชฟ อะไรอ่ะ
โอเค ลองใส่แป้งเข้าไปนะทุกคน โอ้ยฉันว่าได้แล้ว ฉันว่าเคลือบไก่เลยทีเดียวเคลือบไก่เลยล่ะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราลองมาจิ้มนะคะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยทุกคนอู้
เหมือนเลยว่ะ
เหมือนไก่ดำ
เอาเยอะ โรยงาโรยงาฮะสวย
ๆเป็นการจบพิธีที่สวยงามนะคะโรยงา อุ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็หน้าตาก็ไม่น่ากินเท่าไหร่นะแต่คล้ายของต้นฉบับมากๆหน่อยอะค่ะ
เฮ้ยให้คนดูชิมของทับทิมก่อนเดี๋ยวผมไปสั่งไก่ดำของยูเทมาตัดสินว่าของใครเหมือนสุด
อ่ะชิมก่อน
เลอะมือมากเลยอ่ะ
ไก่ดำมันก็ต้องเลอะมืออยู่แล้ว
ทำไมไก่เป็นรสชาติเบคอนวะหอมเบคอนมากเลยอ่ะ
อุ้ยอร่อยป่ะ
อร่อยนะอร่อย
เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญร้อนๆเลยร้อนๆเลย
อร่อยมาก คุ้มค่าที่ลองไง
อุ้ยอุ้ยมีคนอยากกินมาเร็ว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 
ไปตะกล้องตะกล้องเร็ว
เดี๋ยวให้ทีมตัดสินเลยว่าใครเหมือนสเปซซูสุดนี่ผมบอกสเปซซูมา ไก่ดำผมไก่ดำคิวเทไก่ดำทับทิมใครอร่อยสุดทีมงานตัดสินเลย
อุ้ยทุกคนสีเราเข้มกว่าหน่อยนึงแต่แบบก็ดูได้อยู่นะ
ไหนลองเทียบชิ้นสุดท้าย
นี่ได้อยู่นะทุกคนแต่สีเข้มกว่าเพราะเราใส่ charcoal เพิ่ม
ลองเทียบดิ
ต่างยังไงเนี่ยดูดินี่เหมือนกันเลย เหมือนเลย มาในเมื่อทุกคนได้ชิมไก่ดำของคิวเทลป้าแล้วตัดสินพูดพร้อมกันเลยว่าของใครใกล้เคียงกับคิวเทลป้าที่สุด1 2 3เอกมาโน เฮ้ยเอกมานังมือนะ เอาอันนี้เมื่อกี้มันมีการพูดว่าเอกมาแทรกฮะอาจจะยกมือนะฮะใครบ้างมาแล้วทีมยกมือ
แตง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 
โอ้ยทุกคนถึงแม้ของเราจะอร่อยยังไงนะคะแต่มันก็ยังสู้สูตรต้นฉบับไม่ได้นะคะเพราะบอกจริงๆว่าไม่ว่าทำยังไงก็ทำไม่ได้นะคะสูตรนี้คือต้องไปกินแบบ original ที่ร้านแล้วบอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะอธิบายรสชาติให้ฟังไม่ถูกด้วยทุกคนว่ามันคือยังไงนะคะทุกคนแต่มันอร่อยมากอยากให้ทุกคนไปลองค่ะร้าน Space Zoo นะคะทุกคนในเมื่อจัดมาเต็มแบบเซตใหญ่ขนาดนี้ทุกคนก็เต็มที่ค่ะกินเลยสำหรับ EP หน้านะคะอยากให้มาทำรายการอะไรอีกหรืออยากให้มีเมนูไหนมาประชันกับลุงเอกก็บอกได้นะทุกคนแต่ว่าแบบสุดท้ายมันไม่เคยแพ้ทุกคนมันก็แบบเรียกว่าป้าทิมไร้พ่ายแล้วกันเนาะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายทิมมี่ไทม์